สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะพาไปชมผักกาดหอมนะคะ ที่เรา หว่านนะคะหว่านไว้ในกระบะอย่างเงี้ยนะคะ กระบะหรือ ภาชนะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้อายุก็ น่าจะประมาณยังไม่ถึงเดือนนะคะ เพื่อนๆนะ เรามาดูผักกาดหอมของเรานะคะ นะเห็นไหมคะ ไม่ถึงเดือนนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆดูนะ ผักกาดหอมเนี่ยกินได้ตลอดนะคะนะ นี่อายุไม่ถึงเดือนนะคะ มีบางคนถามว่าทำไมผักสวนนี้จึงงามจริงเลย นะทำไมงามจริงนะเดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังนะมันงามเพราะอะไร นั่นนี้ว่าเราจะมาอัปเดตผักกาดหอมของเรานะคะ อายุ ประมาณ1 เดือนนะ ไม่มีใบเน่าเสียเลยนะคะ เรามาดูว่าทำไมผักกาดเราสวนเราทำไมจึงงามจังเลย นะง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ มาดูว่าทำไมผักกาดเรางามนะเริ่มต้นจากการปลูกก่อนนะคะเริ่มต้นจากการปลูกนะดินที่เราผสม ดินตรงนี้ที่แอดใช้ผสมตรงนี้จะต้องมี ขี้วัวแกลบดำและก็ดินนะคะผสมกัน3ส่วนเนี่ยนะคะขี้วัวก็จะเป็นปุ๋ยของพืชนะคะ แกลบดำก็จะทำให้ดินร่วนซุย นะน้ำไม่เน่า น้ำไม่ขังนะคะรากไม่เน่านะแล้วก็ดินนะคะ3ตัวนี้นะคะจะทำให้ผักกาดหอมของเรา งามนะคะเห็นไหมคะงามมากเลย ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอะไรราคาแพงๆนะคะใช้ขี้วัวเรานี่แหละนะ3ตัวนะคะเวลาผสมดินน่ะเราใช้อยู่3ตัวนี้ นะคะ ก็จะขายได้เลยนะคะเนี่ย น่า2 เดือนก็น่าจะขายได้ละ แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าเราจะเก็บไปกินก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ทำสลัดก็ได้หรือ อาจจะกินกับสาคูก็ได้นะคะผักกาดหอมเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตผักกาดหอมของเราวิธีปลูกง่ายๆนะคะ และประการสำคัญนะคะที่ขอบอกย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งคือว่าผักกาดหอมเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำไม่ชอบความชื้นมากนะคะ น้ำเนี่ยไม่ต้องให้มากเท่าไหร่ไม่ต้องให้จนชื้นแฉะนะคะ ถ้าแฉะเมื่อไหร่ให้น้ำมากเมื่อไหร่นะคะเขาก็จะ เป็นโรครากเน่าโคลนเน่านะคะที่เกิดจากเชื้อรานะคะ เพราะฉะนั้นการให้น้ำนี่นับว่าสำคัญเลย พอเวลาเน่าเนี่ยผักกาดหอมก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเลยเพราะฉะนั้นการให้น้ำสำคัญนะคะ ไม่ต้องไปให้น้ำมากเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ตก หล่นแล้วนะคะหล่นจากกระบะ มันก็งามนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลองดูนะคะถ้ามีกระบะเหลือใช้อะไรก็ลองปลูกดู พื้นที่ไม่มีก็ ใช้แบบนี้นะคะนะ วันนี้นะแอดก็จะมาอัปเดต ผักกาดหอมอายุประมาณ1 เดือนให้ดูนะคะ ค่ะก็ขอฝากช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆนะคะฝากกดฝาก ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ